สวัสดีครับส่อง YouTube อดุล Channel พี่น้องมามาดูเจ้าเทาโรงสี เทาโรงสีพี่น้องตัวนี้ ตอนนี้น้ำหนักอยู่ประมาณสองสี่ สองสี่กับสองห้าพี่น้อง เป็น ไก่ คล้ายๆแบบ ตัวนี้เป็นหน้าข้างเลยพี่น้องด้วยสไตล์หน้าข้างแข้งหน้าหน้าข้างพี่น้อง นี่แข้งหน้าพี่น้อง พ่อเขาเป็นแข้ง เป็นพม่าแข้งหน้าหน้าข้างด้วยกันพี่น้องตัวนี้แม่ก็หน้าข้าง สไตล์เป็นหน้าข้างพี่น้องตัวนี้ กลมๆคอสั้นๆพี่น้อง คอสั้นๆเพิ่ม เป็นหน้าข้าง กำลัง อันนี้เริ่มสิหาวแล้วพี่น้อง ขนคอกำลังอันนี้ เริ่มใกล้จะสุดแล้วพี่น้องขนคอ ปีกก็ยังเหลืออยู่ ข้างละ ข้างละเซนสองเซนพี่น้องเหลืออยู่สองเซน ไปเก้าเดือน พี่น้องเนี่ย คณะท่าทาง สีสวย เผาหางขาวพี่น้องตัวนี้ มีหางแซมขาว ตัวนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยพี่น้องเด้ออยู่ในผมนี่ ตัวตัวได้รับประกันก็รับประกันตัวได้ก็ ตัวนี้เป็น หนุ่มๆวัดดวงพี่น้อง ยังไม่ทันได้เช็ค ยังไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นพี่น้องตัวนี้ พอเป็นแค่หน้าหน้าข้างพี่น้องแม่ก็หน้าข้างด้วยกัน ตัวนี้เป็นสไตล์หน้าข้างนะพี่น้องด้วยใครชื่นชอบประมาณหน้าข้าง แต่ว่าเรายัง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 พันเห็นยังบ่ยังพันได้เช็คกันยัง ไก่ตัวนี้ในลักษณะที่ผมชอบว่า เป็นไก่ที่เล็บสวยพี่น้อง ในมุมนึกพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย เล็บ เล็บนิ้วเล็บ ก้อยเล็บ นิ้วเพิ่นงามพี่น้อง งามแบบคือไก่บางตัวบางตัวนิ้วนิ้วนิ้วจะบ่สวยซำนี้นะ นี่สิออกสวยๆนี่จะหน่อย นี่นะ อันไหนก็ อันนี้ตามเด้อพี่น้องเด้อ มันสิปวดอ่ะ อืม บอลผิดก่อน ปอดบอลผิดให้กินก่อนพี่น้องยาสมุนไพร เฮ็ดเด้งกับพี่น้องหมักน้ำผึ้ง น้ำตาลเฮาน้ำตาลปี๊บน้ำผึ้งใส่น้ำ พี่น้อง ใส่เสือสิบเอ็ดจะหน่อย อ่าแดงตึกขาวดีเป็น <coughs> ขาวลงสี เอฟซีเพิ่นว่าอันนี้ ค่าเดินทาง อันนี้บางคนเพิ่นก็ว่าคือคือแพงนี่พี่น้อง บ่แม่นว่าอันนี้ มันก็แพงได้พี่น้องแต่ว่ามันหยังได้ผมบ่ได้ว่าสิ ค่าส่งเนี่ยมันส่ง หลายทอดพี่น้อง ส่งไปทั้งรถส่งไกลทั้งไปลงรถตู้พี่น้อง บ่แม่นหยังมันก็เลย มันก็เลยสูงเนี่ยจะน้อยพี่น้อง แม่นว่า อยากส่ง อยากให้มันถึกๆได้พี่น้องค่ารถค่าค่าส่งเนี่ย บ่แม่นหยังเลย เฮาก็เฮ็ดใจผู้อันนี้ อันนี้คือกันลูกค้าคือกันพี่น้องบ่แม่นหยังดอก เป็นไก่หนุ่มพี่น้องจะเปิดปล่อยให้ย่างมึงจักหน่อยพี่น้อง พี่น้องเป็นตอตอดำ กำลังคึก กำลังเริ่มหาวพี่น้อง ลักษณะท่าทางสวยพี่น้องไปเลย บางคนเห็นมันมากอยู่พี่น้องแต่ว่าอันนี้ บางคนก็ยัง เชื่อใจเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เราเจอกัน อันนี้พี่น้อง คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ซับตะไคร้น้ำเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันอีพีหน้าพี่น้องสวัสดีครับ